สวัสดีครับสำหรับ lick นี้นะ พี่จะพามาเล่นเกี่ยวกับการฝึก Sweep Picking เบื้องต้นนะครับคำว่า Sweep Picking เนี่ยก็คือเราจะดีดมือขวา ดีดลงลงต่อกัน สอง ครั้งแบบนี้ ถ้ามีการดีด สอง ครั้งลง stroke เดียวกันนะ เราจะเรียกว่า Sweep Picking มันจะต่างกับการเล่นดีดลง สอง ครั้งนะครับ การดีดลง สอง ครั้งเราจะเล่น สังเกตมันจะมีการยก แล้วก็การเข้าหาสายลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเป็นการ sweep คือมันจะเป็นการอ่าเหมือนเราดีดปุ๊บมาพักแล้วก็ดีดต่อ ดีดพักแล้วก็ดีดต่ออย่างนี้ ต่างกันนะครับ ส่วนมือซ้ายจะเป็นการกระจายคอร์ด Arpeggio โดยจะเป็นทาง major ครับผมวิธีการฝึกนะครับ ผมจะดีดลงลงขึ้นอ่าก็คือเป็นการกระจายคอร์ด G major สาย หก ช่องที่ สามอ่าสาย ห้า ช่องที่ สอง แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ สาย ห้า ช่องที่ ห้า ก็จะเป็นตัว หนึ่ง ตัว สาม ตัว ห้า มือขวาดีดลงลงขึ้น โดยสาย หก กับสาย ห้า เมื่อเราดีดลงต่อกัน ตรงนี้เป็นเทคนิคการฝึก sweep picking โดยมือซ้ายนะครับ ผมแนะนำให้มีการขยับทุกครั้ง ถ้าเราดีดอย่างนี้ มันจะอาจจะเกิดการซ้อนกันของเสียงสองเสียง ซึ่งตรงนี้มันจะไม่ใช่การกระจายคอร์ด มันจะเป็นขั้นคู่ละ เนี่ย มันจะมีการสาย หก กับสาย ห้า ดังพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมีการยก เพื่อให้เสียงมันขาดจากกัน อ่า พอเราฝึกเร็วๆนะครับ ก็จะเป็นต่อมานะครับ จะขยับลงมาเล่นสาย ห้า กับสาย สี่ ซึ่งตรงนี้นะ รูทก็จะอยู่ที่โน้ตตัว C อ่า ก็คือสาย ห้า ช่อง สาม ทีนี้สาย สี่ ตัว E นะครับ สาย สี่ ช่อง สอง แล้วก็นิ้วก้อย ตัว G ก็จะเป็น ส่วนการดีดมือขวาเหมือนกัน ลงลงขึ้น ทีนี้เราสามารถฝึกแบบนี้ได้สองอย่าง แบบแรกคือผมจะไม่อุดสายลงบริเวณตรงนี้ มันก็จะได้เสียงที่เคลียร์ ถ้าเราอุดสาย เห็นไหมครับ สังเกตเสียงมันจะต่างกัน ถ้าเราอุดมันจะได้เสียงแบบอุดๆล็อกๆหน่อย อ่า ต่อมาก็จะขยับมาอีกสองช่อง ตรงนี้ให้สังเกตดีๆนะ ถ้าเกิดว่านิ้วกลางเราอยู่ตรงไหน ตรงนั้นก็คือ root ในที่นี้ก็คือคอร์ด A ต่อมาข้างล่าง อ่า เป็นคอร์ด D อ่า เล่นเหมือนเดิม วางนิ้วเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า root อยู่ที่ สายหกช่องที่ห้า กับสายห้าช่องที่ห้า อ่า A major D major ต่อมา ตัวนี้ก็คือ B นะครับ root อยู่สายหก ช่องที่เจ็ดนะครับ โน้ตตัว B ต่อมา สายห้าช่องที่เจ็ด ตัวนี้ก็คือโน้ตตัว E เพราะฉะนั้นเราจะกระจายคอร์ด G C อ่า major หมดนะ A D B แล้วก็ E major เราจะฝึกเป็นชุด อ่า ครั้งละประมาณสักสี่รอบ เร็วขึ้น อ่า เพื่อนๆลองไปฝึกดูนะครับ ที่สำคัญคือให้ฝึกสโตรกลงนะครับ แบบนี้ อันนี้คือเป้าหมายของการแบบฝึกหัดนี้นะครับ โอเคครับ ขอให้สนุกกับการฝึกกีตาร์ ใครชอบใจแนวนี้ก็อย่าลืมกด follow ไว้ จะได้ฝึกในแบบต่อไปในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ